อาหารเช้าสไตล์อังกฤษ หรือ traditional English breakfast มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกันกดติดตามครูพี่แตงเพื่อรับชมสาระดีๆกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ traditional English breakfast เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมอย่าลืมช่วยกันออกเสียงตามไปด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ
Fried eggs. Fried eggs.
ไข่ดาวนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ
Sausages. Sausages.
หรือไส้กรอกค่ะ อย่างที่สามนะคะ
Hash browns. Hash browns.
ก็คือมันฝรั่งผสมกับหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วนำไปทอดให้มีลักษณะกรอบนอกนุ่มใน ก็คือ hash brown นั่นเองค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ
Baked beans. Baked beans.
ซึ่งก็คือถั่วอบนะคะ ส่วนใหญ่จะมาในลักษณะของกระป๋องนะคะ ซึ่งก็ต้องทำการอุ่นร้อนก่อนจะนำมาเสิร์ฟค่ะ อย่างที่ห้านะคะ
Mushroom. Mushroom.
ก็คือเห็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งการปรุงเห็ดที่อยู่ใน traditional English breakfast เนี่ยนะคะ ก็จะมีการนำเห็ดนะคะ มาจี่ในน้ำมันนะคะ หรือเนยนะคะ ให้เห็ดสุกแล้วก็มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลพร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่างที่หกนะคะ
Tomato. Tomato.
มะเขือเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งมะเขือเทศใน traditional English breakfast เนี่ยนะคะ ก็จะออกแนวเป็นมะเขือเทศย่างนั่นเองค่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะ
A slice of toast. A slice of toast.
ซึ่งก็คือขนมปังปิ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกว่า a slice of toast เพราะว่าเป็นขนมปังแผ่นเดียวนะคะนำไปปิ้งแล้วก็ตัดครึ่งค่ะ เป็นขนมปังแผ่นที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีสิ่งที่มักจะอยู่ใน traditional English breakfast นะคะก็คือ
Bacon. Bacon.
เบคอนนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะไม่ค่อยเหมือนเบคอนที่บ้านเรานะคะ เขาจะออกแนวเป็นแผ่นหนาๆกว่าค่ะ และสุดท้ายนะคะ
Black pudding. Black pudding.
อันนี้ก็มักจะเจอใน traditional English breakfast เช่นกันนะคะ เป็นไส้กรอกที่ทำมาจากเลือดหมูนะคะ ผสมกับธัญพืชค่ะ แล้วนำไปทอดหรือย่างนะคะ และนี่ก็คือ traditional English breakfast นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ครูพี่แตงด้วยการกดไลค์หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย